นักจัดกระบวนการที่รักทุกท่านนะคะ ไม่นึกเลยว่าวันนี้จะได้มาจับไมค์ เราตกลงกันแล้วว่าเมื่อคืนนี้เราจะเอาดาวไปให้ใครแต่ผลสุดท้ายกรรมก็คือมาสนองตัวเองว่าตัวเองไม่น่าจะออกคนแรกในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ การที่ว่า เมื่อกี้ได้เดินช็อปนะคะ ได้ช็อปไปแต่ละคนแต่ละคนแล้ว จะรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนนั้นมีมากเยอะมากๆนะคะ ที่การได้อบรมมาช่วง อะไรอะอายุงานนะคะอายุงานก็เยอะแล้วอายุตัวก็เยอะแล้วนะคะอบรมมาเยอะแล้ว แต่ว่าที่ได้ผลมากมายที่สุดก็คือวันนี้นะคะดิฉันตัวดิฉันเองก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนี่ยังไม่แน่นนะคะ คือภูมิคุ้มกันยังไม่แน่นก็คือพอไม่พอประมาณนะต้องค้นคว้าเยอะ ถึงมาวันนี้ณเวลานี้นะคะ เข้าใจลึกซึ้งเลย ก็เหมือนที่วิทยา ประเมินภายนอกก็ประเมินเราบอกว่า ถ้าประเมินเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ากับโรงเรียนแล้วไหนสวนเกษตรคุณอยู่ที่ไหนบ่อปลาคุณอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ถึงประมาณนี้ประมาณเวลานี้บ่อปลาเราไม่ต้องแล้วค่ะ เนื้อที่โรงเรียนเราแม้แค่ไม่ถึง กี่ตารางนิ้วเราก็ทำพอเพียงได้ ในห้องเรียนเราก็ทำพอเพียงได้ใช่ไหมคะตัวเราเองก็ทำพอเพียงได้นะคะครอบครัวเราก็ทำพอเพียงได้ ทุกอย่างลมหายใจเข้าออกเราทำพอเพียงได้หมดเลย แม้กระทั่งลมหายใจหายใจเราจะหายใจยังไงให้มันพอเพียงกับตัวเราเพื่อสุขภาพเราใช่ไหมคะอาจารย์นี่แหละนี่แหละ ว้าวเลยนะคะว้าวเลยนะคะ จริงๆแล้วบอกด้วยความจริงใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือความรักของในหลวงมีอยู่แล้ว แต่ว่าของท่านก็รักอยู่แล้ว แต่พอมาเห็นแบบนี้มันยิ่งซึ้งเข้าไปอีก อยากจะให้เกษียณ80 ปีก็ได้นะคะ ใจมันไปแล้วอ่ะมันน่ารักอ่ะใช่ไหมคะ ดีมากๆค่ะอาจารย์ แล้วแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงหมดเลย ทุกคนจะมีความรู้เหมือนกันว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือเกษตรกร และจะไปทำยังไงขุดดินป่านี้อายุปูนนี้แล้วขุดได้ยังไงใช่ไหมคะ บางคนก็จ้างก็สิแต่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามาตรงนี้แล้ว3 วันนี้แล้ว ความคิดนั้นจะไม่มีเลยใช่ไหมคะ แล้วแต่ละคนเปลี่ยนแปลงหมดเลย ครั้งแรกที่เรามาครั้งแรกเครียด คือวิทยากรก็ไม่รู้จักเราใช่ไหมคะเรารู้จักวิทยากรแต่วิทยากรไม่รู้จักเราที่เราทำมานั่นคือว่าเรากับนักเรียนนั้นเรียนรู้ไปด้วยกันใช่ไหมคะเราไม่มีต้นทุนอะไรเลย ที่เราจะไปเรียนเรื่องนาข้าวนี่ครูทำไม่เป็นก็เป็นได้ แต่เราไปเรียนพร้อมกับนักเรียนใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ครูต้องมีต้นทุน จะดำเนินการจะเดินทางไปหาดใหญ่นี่ได้ความปลอดภัยและก็รวดเร็ว จะเดินไปอย่างไร แม้กระทั่งเดินทางเราทำได้นะเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเห็นแจ้งและก็รู้จริงเลยวันนี้นี่เองนะคะ รู้แจ้งเห็นจริงรู้ลึกคำว่ารู้ลึกรู้แจ้งเพิ่งประจักษ์วันนี้นี่เองนะคะ และแต่ละคน มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนั้นดีมากวันแรกๆก็เหนียมเหนียมกันเขินๆกันไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างเรามีอะไรบ้างบางคนก็ไม่มีอะไรเลยนะคะวันนี้ไม่มีของขายเลยเป็นแม่ค้าขายอะไรอ่ะใช่ไหมคะเปิดตลาดเนี่ยตลาดไม่รู้จะเปิดอะไร บางคนบอกว่าเธอเอาดาวให้ฉันเธอยายฉันขายหน้านะเอาดาวให้ฉัน2 ดวงก็ยังดีอย่าให้มี1 ดวงอายคนนะคะอันเนี้ยหลายๆแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงวันนี้มากมายนะคะอยากจะอยู่อีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> และทีนี้นอกจากตัวเองแล้วยังมีเพื่อนที่ว่าโรงเรียนอื่นปฏิสัมพันธ์ได้ดีมากๆแล้วเราเป็นคนลายมือไม่สวยนะคะเป็นคนลายมือไม่สวยแต่พอมาตรงนี้เจอแล้วมีกิ๊กคนที่ลายมือสวยถ้าอาจารย์จะเดินไปที่ของดิฉันนะคะอาจารย์เลขาทุ่งหว้าอาจารย์จะว่าไอ้นี่ของใครอีกเมื่อวานอีกลายมือหนึ่งแต่วันนี้อีกลายมือคือความพอเพียงว่าทำไมเราลายมือไม่สวยเราต้องไปหาภูมิคุ้มกันที่ไหนก็เลยหาใน เราก็ไปหาที่ไหนหาในกลุ่มนั่นแหละค่ะก็เลยลายมืออย่าเพิ่งแปลกใจนะสุดหล่อว่าทำไมลายมือป้าเปลี่ยนไปขนาดนี้นะคะ <laughs> ทีนี้ไม่รู้จะเอาคำอะไรมาบรรยายก็บอกว่ารู้แจ้งและรู้ลึกและก็รู้จริงขอบคุณค่ะ